กระดาษก่อนเลย
สอง หนึ่งวางได้ครับ ไอ้ทิศเข้ามาแล้ว
ป๋าคว่ำกระป๋องด้วย
ครับกรรมการวางเสร็จแล้วคว่ำกระป๋องให้สาธุชนได้ดูด้วยนะครับ ครับ save ตัวเองกันด้วยนะครับอย่าให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ
save ตัวเองกันด้วยนะครับ ใครที่ได้ติ้ว ดูเลขติ้วตัวเองด้วย
อันนี้เป็นของที่ได้รับจากการหว่านฐานจากสาธุชนชาวท่าม่วงที่เราไปเก็บมาเมื่อตอนช่วงเช้านะครับ
อีกสักครู่เราจะประกาศนะครับคนที่ไม่ได้ติ้วก็ เข้าแถวเลยนะครับรับข้าวไปได้เลย เดินออกเป็นระเบียบนะครับถ้าอยากเร็วนะครับ
ครับท่านที่ได้ติ้วที่มีเลขนะครับมา อ่ามารอที่หน้ากองบริการเลยนะครับที่มีเลขนะครับ ครับเข้าแถวทางนี้เลยครับท่านที่มีเลขนะครับที่ลงท้ายด้วยเลขเก้า อ่าท่านถ้าไม่มีเลขไปขึ้นอ่าด้านโน้นเลยนะครับมีของเหมือนกันนะครับ ไม่มีเลขด้านนู้นเลยครับ อ่าถ้ามีเลขด้านอ่าเราต่อแถวด้านนี้เลยครับหน้ากองบริการนะครับท่านที่อ่า ได้ติ้วสองอันนะครับที่มีเลขลงท้ายด้วยเก้านะครับ ที่อ่าลงท้ายด้วยเก้ามาต่อแถวที่หน้ากองบริการเลยนะครับและท่านที่อ่าติ้วที่ไม่มีเลขนะครับอ่าไปขึ้นของด้าน อ่าฝั่งข้างกองบริการได้เลยนะครับ ครับท่านที่ไม่มีเลขนะครับติ้วที่ไม่มีเลขนะครับไปขึ้นอ่า ครับท่านที่จะรับข้าวนะครับท่านจะต่อต่อแถวเป็นแถวตอนเรียงหนึ่งนะครับถ้าท่านไม่ต่อแถวทางคณะกรรมการเราก็จะไม่แจกข้าวให้กับท่านนะครับ
ไม่ถังเก็บติ้วอ่ะ
เดี๋ยวเอาหรอ ในดูเบอร์ ครับ หนึ่งศูนย์เก้าหรอเดี๋ยวไม่เป็นไร มันมีเลขถึงสองเจ็ดเก้าเกินกว่านั้น ที่มีเลขข้างหลัง มีแค่ถึงสองเจ็ดเก้ามากกว่านั้นไปรับของทางนู้นได้เลยเพราะมันเดือน สองเจ็ดครับเอา เริ่มเลย เบอร์เก้า เอายืนอยู่นี่ ต่อด้วยหนึ่งเก้า ไปตรงเลย เดี๋ยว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 ไม่เป็นไรอย่าเพิ่ง เราเราเรายังไม่จ่ายเราเราเช็คเลขให้เขาก่อนเบอร์หนึ่งเก้าใครหนึ่งเก้า ไม่ใช่หนึ่งนั่นมันหนึ่งศูนย์เก้าเบอร์เก้าได้แล้วอ่ะเดี๋ยวนี้มานี่ตรงนี้เลย เบอร์สิบเก้ามีไหม ยี่สิบเก้า สองเก้าสองเก้ามีไหมเอาสองเก้ามานี่เลยมาตรงนี้ก่อน ต่อแถวไปก่อน ฮะ
เออครับ
เดี๋ยว
ท่านที่จะรับติ้วนะครับขอให้
ไปเบอร์
เข้าแถวนะครับ
หนึ่งเก้าไปตรงนี้อ่ะ
ซึ่งถ้าท่านยืนนอกแถวเราจะไม่แจกติ้วไม่กล่าวของข้างบนให้นะครับ
เขาแถวไว้ก่อน สองเก้า เก้าสามเก้าบอก
ฉะนั้น
สี่เก้าโอเค
ท่านใดที่
ห้าเก้า
จะแลกติ้ว
โอเคหกเก้า
ก็ขอให้
เจ็ดเก้าโอเคแปดเก้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปดเบอร์อะไรอ่ะแปดเก้าเก้าเก้าเอาไปละ
และด้านหน้านะครับอย่าเข้ามาเบียดนะครับ
หนึ่งศูนย์เก้ามาตรงนี้
เพราะว่า
หนึ่งศูนย์เก้า
ท่านใดที่แรกแล้วจะได้เดินออกนะครับ
ไหน หนึ่งหนึ่งเก้า
ฉะนั้นก็ขอความกรุณา ท่านที่
หนึ่งหนึ่งเก้า
แลกติ้วนะครับอย่าเบียดและอย่ายืนด้านหน้านะครับ
หนึ่งหนึ่งเก้าไหม นี่มันหนึ่งสองเก้าอ่ะนู่นเลย เดี๋ยวนี่หนึ่งหนึ่งสองเก้าอยู่นี่หนึ่งหนึ่งเก้าไม่มีเนี่ย หนึ่งสามเก้า ใครมีหนึ่งสามเก้ามา หนึ่งสี่เก้า ไปทางนู้นเลย ก็แล้วแต่ มีไหมหนึ่งสี่เก้าอยู่ไหนมาทางนี้เลยน้อง มาทางนี้นี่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  หนึ่งหนึ่งเก้าอ่ะหนึ่งนี่เบอร์อะไร หนึ่งสี่เก้ามีไหม หนึ่งห้าเก้าโอเคหนึ่งหกเก้า มีแค่สองเจ็ดเก้าหนึ่งหกเก้า หนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งแปดเก้าอ่ะต่อนี้ก่อน หนึ่งเก้าเก้า มานี่เลยหนึ่งเก้าเก้า
แป๊บแป๊บแป๊บไม่ทัน
สองศูนย์เก้า
เอาไปกัน
สองหนึ่งเก้า สองสองเก้าต่อแถวเลย สองสามเก้า สองสี่เก้า สองห้าเก้า สองหกเก้าสองเจ็ดเก้ามีไหมเอ่ย อ่ะต่อตรงนี้เลยโอเคครบไหมเนี่ยครบยังครบยัง เดี๋ยวให้ไปแล้วเอาธงมาแลกตังค์เดี๋ยว เดี๋ยว ครบไหม เจ็ด หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ครบยังครบนะ
เดี๋ยวลงมาให้เดี๋ยวลงมาลื้อมาให้
สองเจ็ดเก้า
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกระจะเดี๋ยวมันจะล้มทั้งแถว
หนึ่งสี่เก้า ใครหนึ่งสี่เก้ายังไม่ได้มามีไม่เอ่ยไม่เป็นไร อาจจะอาจจะหล่นหายไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวให้แลกเอาแลกตรงไป ให้เอาเบอร์แลกตรงแล้วก็เข้าไป นิด ให้ดูกันนะ
ฟ้านี้
ก็ก็แลกตรงไปก่อน
ยกถุงไปเลยนะ
เออใช่แลกตรงก่อน ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ เบอร์ศูนย์เก้าใช่ไหม เป็นผู้ที่โชคดีอ่าอ่าแบงค์รับติ้วไปอ่ะ ถือถือถือตรง เออเอาเอาถุงมาใส่ติ้วด้วย เอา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 ถือธงไป แล้วก็ถือธงไว้ก่อนนะเอาเบอร์หนึ่งเก้าเอาที่ปากเอารับรับธงไปถือไว้ก่อนถือไว้แป๊บนึง สองเก้า แลกตรงรับธงไป สามเก้ามาเข้าแถวยังเข้าเข้าแถวไว้เข้าแถวไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่เข้าแถวเข้าแถวต่อไป ตูดต่อแถวเลยต่อแถว เข้าแถวมาเดินไป สี่เก้า ห้าเก้า ดูในธงได้เลยว่าเราได้อะไร มันจะบอกในธงแล้วหกเก้า เจ็ดเก้าต่อแถวเลยต่อแถวด้วยนะ รางวัลอะไรที่เราได้อยู่ในธง
ไม่มีมีมันจบแค่แค่แค่หนึ่งสามเก้ามั้ง
แปดเก้า โอ้ไอแผนนั้นยอดจริงๆ โอ้ ไอแผนที่เราคุยไว้นะได้คนละครึ่ง มาตรงนี้เลยหนึ่งหนึ่งเก้าต่อครับ หนึ่งสองเก้า หนึ่งสามเก้า นะ หนึ่งสี่เก้าโอ้โหเพิ่งจะมาทันเวลาพอดีก่อนที่เราจะตัดสินต่อต่อหลังหนึ่งห้าเก้า
ขออนุญาตยุติการไลฟ์สดนะครับเพื่อช่วยในการดำเนินการจัดงานนะครับ
ยืนต่อแถว